ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ ชวนกันมาเก็บผักขี้เหล็กนะคะเพื่อน ผักขี้เหล็กนี่หลายหลาย เดี๋ยวให้แฟนเฮาเป็นคนเก็บเนาะ
นี่จะเป็นเล็ก
นะ มีแต่ยอดอ่อนๆ แม่เพื่อน
ยอดอ่อน บ่ต้องเอายอดทั้งหลาย เอายอดมาแกงเลย
เด็ดเอาแต่ยอดก็ได้นี่ ต้นนี้คนตัดง่าลงมาแล้วบัดนี้ ยอดป่งใหม่แหมเพื่อนๆ บรรยากาศวันนี้ดีมากเลย เดี๋ยวไปเห็นทุ่งนาสีเขียว ข้าวก็เริ่มงามแล้วเนาะค่ะ โอ้ย สวยงามมากเลยข้าว ขึ้นเอาเลยเหรอ ตะบ้าน มีแต่ยอดอ่อนๆ เนาะ อุ้ย นก <laughs> นกไปเลย นกทำฮังอยู่นี่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระหลวงของหมู่บ้านเนาะ เพิ่นจะมีเปิดให้ลงหนองค่ะเพื่อน ก็จะมีคนมา เพิ่นเอิ้นว่าหยังอะ ปักหลักเนาะ จองพื้นที่ไว้ถ้าหาปลา ยกสะดุ้งสิเนาะ มีต้นหมากงิ้วนำอยู่นี่
เฮ้ย ซาก็ไอ้วิทย์ขี่ซะ ผมเมื่อยขี่แล้ว
ผักขี้เหล็กไหม มีแต่ยอดอ่อนๆ สะออนเนาะนี่ ผู้ใดอยากมาเก็บก็เก็บได้เบิดเด้อเพื่อน นี่ มีแต่ยอดอ่อนๆ เนี่ย
โต 2 กิโลพุ้นเหรอ
พร้อมแกงเลยเหรอ
เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำไปเลย
แฟนเขาบอกว่าเด็ดพร้อมแกงเลยว่าซั่น เอาแต่ยอดอ่อนๆ เนาะ บ่ต้องไปเลือกอีกเลย ไปถึงกะไปล้างแล้วก็ต้มได้เลยเนาะค่ะ
เอาเมื่อนะ
ปีนกอไม้อีกแล้ว ระวังตกเด้อ สะออนเนาะค่ะ ผักขี้เหล็กช่วงนี้เนาะ แบบเต็มเลย ใผอยากกินนี่มาเก็บเอาได้เลยนี่
อยากกินเด้อรถ
เพิ่นบ่แพงเลย บ่อืด แล้วก็อยากจะ มื้อนี้บ่ได้เอาอันมอไซค์มาเนาะ แฟนเฮาว่าจะงมหอย แต่ว่าอันไปธุระกลับมาก็เลยบ่ได้เอามอไซค์มา ถ้าเอามอไซค์มานี่จะงมหอยได้จนค่ำพู้นแหล้ว
เคยมาที่ได้หลายเมนู
จะได้หลายเมนูค่ะ นี่ ยอดอ่อนๆเลยเพื่อนๆ นี่ นี่เพื่อนๆ
อู้กูอยาก
ผักขี้เหล็กของเรา
เต็ม
นี่ถุงหนึ่งพอดีเลย เดี๋ยวเอาไปต้มแกงกินตอนเย็นค่ะเพื่อน
เอาละเดี๋ยวบึ้งเดี๋ยวจะมาปลาข้อบึ้งเลย
จอบปลาต่อค่ะเพื่อน ดูหนองก่อนค่อยกลับ คนมักหาปลาก็จั่งซี้เนาะค่ะ กำลังตื่นเต้นอยู่ว่า นานฮอดมื้อเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ จะได้หาปลาว่าซั่น อีก2 วันมั้ง ต้องรอก่อน โอ้ บรรยากาศวันนี้แบบฟ้าครึ้มๆ แบบอากาศเย็นๆเนาะ ยามมื้อแลงเนี่ย ใกล้จะ4 โมงเย็น อากาศดีมากเพื่อนๆ เย็นสบายค่ะ ปลาบ่อนบักใหญ่เลยเพื่อนๆ
ปลาขาวไปบอก
ป๊าด คือบ่อนใหญ่คักแท้ พู้นน่ะ
บ่ปลาข้อกับปลาขาวอยู่น่ะ
ป๊าด ปลาบ่อน <laughs> ไล่ปลาวะ ห่างเขาเจ้าก็เต็มเลยเนาะบัดนี้ หลายขนาด เหมือนเขาเจ้ามาเมืองปลาคือกันฟังพู้นนะ มาจากบ้านอื่นเนี่ยค่ะเพื่อน มาลงห้างเลยกะ มาเมืองว่าปลาหลายบ่อย่างจั่งซี้เนาะ เสียงปลาบ่อนตุ้มตำตุ้มตำอยู่ ให้มันหมานเด้อ
บอลปลาข้อ
มื้อหาอีหลีนั่น น่ะ ปลาค่อบ่อน
นี่ปลาข้อบอล
ปลาค่อบ่อน คักขนาด
พุ่นละไฟอยู่พุ่นละเฮ็ดละไฟจะจอดพุ่น ไฟขึ้นจะจอดเห็น มันถอนจะมอง เด้อหวานแห่หวานไปได้ไหม5 เซน4 เซน5 เซนหวานมันเลย
นี่ค่ะเพื่อน แกงขี้เหล็กใส่หนังเค็ม นี่ หนังเค็มเยอะๆ หลายๆ เลย มาเด้อบาดมากินแกงขี้เหล็กนำกันเด้อเพื่อนๆ นี่ เป็นตาแซ่บมาก
โอ้ยกัน
อร่อยไหมคะ แซ่บอยู่เนาะ
เออ ผ่าน ผ่าน ผ่าน
สดน้ำฮ้อน
ทำขายได้เลย
<laughs> อากาศเย็นๆ นะคะเพื่อนๆ มาเด้อเพื่อนๆ มาซดน้ำแกงผักขี้เหล็กด้วยกัน
รสชาติกลางๆ คือภาคกลางกินได้ อีสานกินดี
อ๋อ เฮ็ดกลางๆ ไว้เนาะ
อร่อย
ถ้ามีอันไข่มดแดงนี่ คือจะแซ่บเนาะ
เดี๋ยวรอไข่มดแดงนี่ เนี่ยมา
<laughs> ต้องแหย่ไข่มดแดงมาแกงใส่ โอ้ย แซ่บขนาดเลยเพื่อน
เดี๋ยวรอบต่อไปก่อน
รอบต่อไปเนาะ
เออ เมื่อวานเขาต้มเนาะ ยังไม่ได้หันเผาได้พวกนี้
อ๋อ
ต้มเอา
แซ่บ
ต้องแช่น้ำเกลือไว้ก่อนหนังขุน
สำหรับคลิปวิดีโอนี้เฮาก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ คลิปนี้เฮาก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบพ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ